ต้องบอกว่าล่าสุด ต่ายชุติมา นั้นก็ทนไม่ไหวหลังชาวเน็ตดักคอจะมาอยากได้อะไรตอนที่ ทิมพิธา จะได้เป็นนายก เรียกได้ว่าปรากฏตัวที่ไหนก็แตกทุกที่ สำหรับทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ขณะนี้กระแสกำลังมาแรง เพราะว่าไม่ว่าจะเดินทางไปจัดปราศัยที่จังหวัดไหน จังหวัดนั้นก็แตก ด้วยภาษาการปราศัยที่คมคายจนคนแห่ชมจนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก และในเวลาต่อมา ต่ายชุติมา อดีตภรรยาเคลื่อนไหวหลัง ทิมพิธา เผยสเปคที่ควรรู้โดยงานนี้ ต่ายชุติมา ได้แชร์โพสต์เก่าในอดีตที่อดีตสามีอย่าง หนุ่มทิมพิธา เป็นคนโพสต์ภาพของเธอในชุดแต่งงาน พร้อมระบุข้อความว่า พบรักเข้ากับนางฟ้า ซึ่งเธอนั้นได้แชร์โพสต์ พร้อมแนบข้อความว่า อุ้ย และอีโมจิแสยะยิ้ม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย ว่ารูปแต่งงานกับแคปชั่นอุ้ย แม่ไม่ได้กำลังแอบเหวงใช่ไหม แม่กำลังง้อพ่ออยู่หรือเปล่า เอาใจช่วยค่ะ คู่ชีวิตมีผิดพลาดกันได้ แต่เป็นพ่อแม่น้องที่พิมพ์ไม่เปลี่ยนแปลง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทันทีว่า คุณแม่ได้โปรดอย่าลืมอดีตที่ตัวเองไปสัมภาษณ์ออกทีวีแล้วก็ให้ฝ่ายชายเสียเสียหายหายนะคะ โปรดจำสิ่งตรงนั้นด้วยค่ะ ได้แค่หน้าที่แม่พอไม่ควรเป็นหน้าที่เมียค่ะ ไปต่อคิวก่อน จะมาอยากได้อะไรตอนที่เขาจะได้เป็นนายกคะ อยู่ตั้งนานทำไมถึงไม่ได้อยากได้คะ เลิกกันไปดีๆไม่ว่าเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ คุณฟ้องเขาด้วยแล้วคุณก็ หาว่าเขาทำร้ายร่างกายคุณ คุณไม่ได้ดูชนะนะคะ คุณดูแบบพูดได้ไหม จะฟ้องหรือเปล่าจะโดนฟ้องหรือเปล่าคะ ประชาชนเขาจำได้นะคะว่าคุณสัมภาษณ์อะไรใน YouTube สื่อสังคมต่างๆภาพนั้นมันก็ยังจำอยู่ค่ะ มองบนก่อนอย่ามาคะ หลังจากนั้น ต่ายชุติมา นั้นก็ทนไม่ไหวหลังชาวเน็ตดักคอจะมาอยากได้อะไรตอนที่ ทิมพิธา จะได้เป็นนายก โดยเธอนั้นก็ได้เข้ามาตอบทันทีว่า เรื่องแบบนี้ไม่มีใครลืมลงค่ะ และไม่ได้ต่อคิว ไม่ต้องเหนื่อยคิดแทนนะคะ